กลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านกันเอ้ยชีวิตดิ้นรนต่อไป ทำงานสิบเอ็ดอยู่บริษัท อยู่บริษัทสิบเอ็ดชั่วโมง อยู่แบบนี้ทุกวัน คอย ตุยแน่ ตุยแน่ ชั่วโมงงานยุ่ง เออ เมื่อวานนี้ลืม ลืม ลืมพูด เอ่อ ลืมเอ่ย ลืมเอ่ยถึง อ่า เอ่อ อะไร กองสนับสนุนกิตติมศักดิ์ของก้อย <laughs> พี่บี พี่บีเจ้าขา คุณแม่พะเยาหรือเปล่าเนี่ย พะเยา คุณแม่พะเยาเปลี่ยนโปรไฟล์เหรอ สวัสดีนะคะ เพิ่งเลิกงานอ่ะ ทำงานแต่ตีห้า <laughs> ตอนนี้สี่โมงเย็น <laughs> โอ้ยตายแล้ว ไปกลับบ้าน ตุยเนี่ยเลย เมื่อวานนี้ก็สิบ เมื่อวานนี้บ่ายสามโมงครึ่ง ใช่ค่ะ เปลี่ยนใหม่สีมันเข้มไปโอ้ แล้วไอ้นี่มันขึ้นเป็นแอคเคาท์อ่ะแม่ มันหนูก็เลยไม่รู้ มันจำคนไม่ได้จำ เอฟ ซี ไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน account ได้ไง แล้วมันขึ้นเป็น ad งงมากเลยทำไมมันขึ้นเป็น ad บุ๋มก็ไม่ไปทำอะไรมันนะ เออ มันไม่ยอมขึ้นชื่อให้อ่ะ อืม ดู <laughs> ดูฟ้าญี่ปุ่น เนี่ยให้ดูทุกวัน ไม่เบื่อหรอก กลับบ้านให้เป็นเวลา มีเวลาเท่าไหร่ผมก็ทำเท่านั้นแหละ YouTube ก็เลย เออ ขอบคุณพี่บีนะคะ ผมก็ยังไม่ไปตอบคอมเมนต์ มันเหนื่อยอ่ะ แล้ววันหยุดผมนะ ผมจะบอกให้ ผมไปหาแต่หมออ่ะ ไปนั่งรอหมอกว่าจะได้กลับบ้านมืดค่ำ เป็นเดือนแล้วเนี่ย หนาวแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศญี่ปุ่นข้างนอกอยู่ที่เจ็ดองศา วันนี้ วันนี้หนาวทั้งวัน พรุ่งนี้น่าจะติดลบไหม เห็นมันบอกอะนะ เห็นบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะติดลบ เพราะตอนเช้า ตอนเช้าผมมาก็สี่องศา ปกติก็สององศา ตีสี่ครึ่ง ขยันทำงานแบบนี้ทำไมค่อยไม่รวยบ้างวะ <laughs> อยากรวยบ้างวะ ตายแล้ว เดี๋ยวนะผมอ่านไม่เห็น เดี๋ยวติดไฟแดงก่อนแป๊บนึง มองไม่เห็น แป๊บนึงแป๊บนึง แม่ว่าเลยนะ เดี๋ยวก็รวยกทมก็เริ่มเย็น อุ้ย กรุงเทพหนาวเป็นด้วยเหรอ กรุงเทพหนาวเป็นด้วยนี่ <laughs> แต่ถ้าผมไปก็คงจะเหงื่อแตกเลย เมืองไทยเราถ้า ยี่สิบ องศาก็ว่าหนาวแล้วใช่ไหม <laughs> ถ้าผมไปผมก็เหงื่อแตกปักๆกันแล้ว ขนาดทำงาน วันนี้ขำฟิลิปปินส์ <laughs> มันหนาว มันใช้เสื้อ ใช้เสื้อที่มีหมวกอะ คลุม คลุมหัว <laughs> มันหนาวจัด โอ้ยติดตุ่น แต่ผมยกไง ผมร้อน เออ ถอดเสื้อ เดี๋ยวก็ถอดเสื้อ เดี๋ยวหนาวก็ใส่เสื้อนั่นน่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีมันโรยหมดแล้วอะแม่พะเยา เมื่อวานนี้พาไปดูอยู่ แต่ภาพมันไม่รู้เป็นไงเบลอหรือเปล่าไม่รู้ ร่วงหมดละ ผมไม่มีเวลาไปไหนเลยอ่ะ วันหยุดผมก็ไม่ได้หยุด วันหยุดผมก็ไปหาหมอ ไปตั้งแต่เช้าอ่ะ กลับถึงบ้านเกือบทุ่มอ่ะ กลับไปก็คือกินข้าวนอน ต้องตื่นมาทำงานตอนตีสามก็สรุปว่าวันหยุด ก็เหมือนไม่ได้หยุด พรุ่งนี้ก็ไปหาหมออีก อาทิตย์หน้าก็ไปหาหมออีก บอกว่าทุกวันพุธเลยไปหาหมอเนี่ย ไปได้แค่นั้นไง แต่ว่าวันวันพุธหน้ามาอะไรเพราะว่า ไปหาหมอ เอ่อ มาทำงานเสร็จแล้วก็ยิงไปหาหมอเลยไง โอ้ย สภาพหมอจะว่าอะไรให้ค่อยไหมเนี่ย ผมมีไอ้มือชา นิ้วชาคุณแม่คะ ปลายนิ้วชาสองข้าง มันเป็นไอ้หมอบอกว่ามัน ผลมันมาจากไอ้กระดูกทับเส้นประสาทที่ต้นคอไง ข้อที่หกข้อที่เจ็ด แล้วทีเนี้ยมันไม่หายสักที ไปบล็อกคอก็ไม่หาย ก็เลยแล้วมันชาเยอะไง เขาก็เลยบอกว่าลองไปหา ลองไปหาหมอ อะไรนะ เขาบอกว่าบุ๋มอาจจะเป็นอ่าฮอร์โมน หรือไม่ก็อะไรวัยทองอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็เลยจะไปดูหมอเขาเอ่ออะไรนะเกี่ยวกับหมอเฉพาะทาง อืม ไปหาหมอเฉพาะทาง เดี๋ยวจะให้หมอโชว์ไปโรงพยาบาลใหญ่ ให้แบบว่าตรวจทุกอย่างเลยว่าเป็นอะไรกันแน่ไม่ไหวจริงๆปวดหลังเลยนะเนี่ย ยกของก็ยกปวดหลังก็ปวด เป็นอะไรที่แบบทรมานมาก แล้วสภาพใส่ชุดทำงานจะไปหาหมอไงวะเนี่ย งงยังงงงกับตัวเองอยู่ <laughs> ชุดไปหาหมอกับชุดทำงานเหมือนกัน แต่วันพุธต้องมาทำงานไงพอออกจากงานก็ไปหาหมอเลย หายหายแล้ว วันพุธที่เอ่อพุธที่ยี่สิบหกอ่าพุธพุธพรุ่งนี้ไปหาหมอแต่เช้า เพราะว่ามันเปิดแค่ถึงเที่ยงเฮ้ยจะไปตอนเที่ยงก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้คิว เดี๋ยวมันติดอีก หมอโทรไป อาจจะเป็นที่เลือดลมของเราด้วยเออหมูคงจะเข้าวัยทองแล้วล่ะ แล้วอ้วน กินนิดกินหน่อยก็อ้วน อ้วนเอาอ้วนเอาตอนนี้หกสิบสี่กิโลแล้วค่ะคุณแม่พะเยาค่ะ มันมันก็หาที่ มันก็มีแต่ไอ้ยาเขียวอ่ะ ยาขวดเขียวๆไปขอร้านนวดจากพี่สาวมาจะหมดละ ก็นวด แต่หลังมันนวดไม่ถึงไง นอกจากไปให้เขานวดให้ ปวดจริงๆนะเนี่ยปวดมากเลย เดี๋ยวหันหน้ามานี่กัน สวัสดีค่ะคุณแม่คะลูกอ้วนขึ้นเห็นไหม ต้องอยู่ให้ไกลกล้องหน่อย อ้วน <laughs> อ้วนหลายๆอืม ยิ้มก็ไม่ได้ ยิ้มนี่แก้มปีเลยอ่ะ ใครเห็นหน้าก็อยากจับ เออ ใครเห็นหน้าก็บอกเฮ้ยพี่ทำอะไรมาอ้วน <laughs> เมื่อก่อนหาว่า เมื่อก่อนบุ๋มกินยังไงก็ไม่อ้วนเนาะกินยังไงก็ไม่อ้วนจนเขาบอกว่าบุ๋มติดยาเสพติด บุ๋มเล่นยา เล่นยาให้หุ่นผอม บ้าบอ <laughs> จนเขาพูดอย่างเงี้ย เพราะเป็นหุ่นที่ไม่เคยอ้วน มาปีนี้แหละบุ๋มอ้วนมากเลยอ่ะ อ้วนจุกเลยอ่ะหกสิบสี่กิโลอะเป็นไปได้ยังไง โอ้โห ตูดเป็นตุด พุงเป็นพุง แต่นมไม่มา เออ หน้าเป็นหน้า เอาดิ แขนเป็นแขน ขาเป็นขา เดินไปนี่เสียดสีกันวาย แล้วมันทรงตัวไม่ค่อยไหว มันเหมือนกับว่ามันหนักไง เราไม่เคยหนักขนาดนี้ มันเริ่มเซ เริ่มเดินเดินแล้วเริ่มเซ <laughs> คุณแม่สุมนค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่เป็นไงมั่ง เจ็บป่วยอยู่หรือเปล่า ขอให้หายป่วยเนาะ พี่สิริก็ไม่รู้เป็นไงมั่ง เออพี่บี พี่บีจ๋าพี่บีเจ้าขา ลืม พูดพูดไปพูดมาลืม ขอบคุณพี่บีนะคะ ที่มาทิ้งสติกเกอร์ไว้ให้น้องจะมาไม่ทันไลฟ์สด แกก็ไปหยอดสติกเกอร์ไว้ให้ หลายรอบละ วันนั้นบอกห้าสิบแกก็โยนห้าสิบพี่บี เออ งวดงวดที่แล้วสงสัยนานจัด แกให้มายี่สิบ ยังไม่ไปตอบคอมเมนต์เลยดิ คิดดูผมเปิดดูแต่แจ้งเตือนไง แต่ไม่มีเวลาตอบจริงเนี่ยอย่างหมุนกลับบ้านเนี่ย ไปถึงบ้านก็คือกินข้าวอาบน้ำนอน ไม่มีเวลาทำอะไรเลย เหนื่อยมันเพลียพอกินข้าวเสร็จหัวถึงหมอนยังหลับไม่ได้ ถ้าผมถึงเลขห้ากลางๆจะตกใจนะกับน้ำหนัก <coughs> พี่มู่ขาสวัสดีค่ะ แม่อยู่บ้านขาวดำอ้าวหลานประสบอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตห่วยมาสั่งว่ะ โอ้ยขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณแม่คะ เนี่ย ขับรถ เราจริงๆนะ ขับรถเนี่ยบุ๋มก็ต้องระมัดระวัง ไม่ระวังเขาก็ต้องระวังตัวเองด้วยเออเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเราอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยขับรถแล้วอยู่ในญี่ปุ่นด้วยต้องขับรถระวังหน่อย อืมไม่ได้ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณแม่คะ แก้มอิ่มเลย เพิ่งเลิกงานกับพี่มู่ค่ะ เพิ่งเลิกจะมืดแล้วเนี่ย มาตีห้า มาทำงานตีห้าพอไปถึงบ้านก็ ห้าโมงกว่านี่มันจะห้าโมงแล้วไง เฮ้ย ตอนบุ๋มไม่กินข้าวนะชั่วโมงเนี้ยบุ๋มทำแกงส้มแต่มันหมดละ กินแกงกินแต่แกงส้มกินแต่ผัก ชั่วโมงจะลดให้ได้จะไม่กินข้าว ข้าวมันอ้วน ไม่กินข้าวมาสองวันละ สองหรือสามวันนะ ไม่กินเลยไม่แตะเลย กลางวันก็กินมาม่า คุณแม่คุณแม่ที่ทำปิ่นปิ่นโตมาให้ทุกวันน่ะ แกลาออกไปเรียบร้อยละ พอทำพอทำอ่าพอพักเที่ยงปุ๊บคิดถึงเลยนั่งกินมาม่า <laughs> โอ้ย มาม่าจะหมดแล้วต้องห่อไปอีกแล้วเนี่ย ชั่วโมงนี้งานยุ่งพี่มู่ ยุ่งมากเลย ยุ่งงานไม่พอ ยุ่งหมออีกต่างหาก โอ้ย มันหยุดน้องก็เหมือนไม่ได้หยุด มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ย เหนื่อย เดือนกว่าแล้วนะ จะสองเดือนแล้วเนี่ย อาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์อะ สามอาทิตย์ สี่อาทิตย์น่ะ เดือนหนึ่งเลย เดือน เดือนครึ่ง เดือนครึ่งเข้าไปเลยเนี่ย พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ไปอีกมันสองเดือนแล้วบัดนี้ ว้าย ตายซื่อๆน้องไม่ได้หยุดกับหมอเลยอะ ไปหาแต่หมอ เออ ไปอยู่แต่ อยู่แต่โรงพยาบาลเนี่ย กลับบ้านทีก็มืด ไปตั้งแต่เช้า เฮ้ย รอไง คนเยอะ มันมีคิวก็จริง ถึงเวลาก็จริง บุ๋มไปหาหมอสองสามที่นู่น ชั่วโมงอะ ว่าหมอไอ้ที่ผ่าท้องก็ต้องไป โอ้ย วิ่งโรงพยาบาลนี่วิ่งวุ่นเลยอะ วุ่นจริงๆ ไปโรงพยาบาลนี้ออกโรงพยาบาลนู้น ที่ไปสามโรงพยาบาลนู่น โอ้ยตายตาย เฮ้ย จะไม่ทันเอาดิ มันเพราะว่าวันหยุดมัน มันหยุดแค่วันพุธแค่ แค่วันเดียวไง วันอาทิตย์หมอก็ปิดไง วันอื่นเราก็ทำงาน มันก็ได้ไปแค่วันพุธ พอไปวันพุธมันก็ชนกันหลายโรงพยาบาลเดี๋ยว ทำได้เหมือนบุ๋มไหมพี่มู่ เออ อยากถาม ทำได้เหมือนน้องไหม ฮะ เก่งเปล่า เห็นเปล่า ทำงานมาเอาเงินไปจ่ายค่าหมอหมด เฮ้ย จ่ายทีไม่ใช่น้อยๆนะ ทั้งหมดทั้งมวลแค่โรงพยาบาลเดียวเกือบหมื่นเยนน่ะ แล้วทำงานน่ะบุ๋มทำงานวันหนึ่งยังไม่ถึงหมื่นเลย เฮ้ย เอาจริง แล้วทุกอาทิตย์อะพี่คิดดูดิ เกือบหมื่นเยนน่ะ เกือบหมื่นเยนไปสี่ครั้งอ่ะ ไปสี่ครั้งอ่ะ สามหมื่นเยน ตีสามหมื่นกว่าเยน สามหมื่น สามหมื่นห้า อ่ะ ตีคร่าวๆ แล้วอีก มันไม่ใช่โรงพยาบาลเดียวไง งวดที่แล้วเนี่ย สองสามโรงพยาบาลน่ะ แล้วไปแต่ละโรงพยาบาล โอ้ย ไม่อยากพาก อืม กาแฟก็หมด คอแห้งบัดนี้ เกิดสงคราม เราจะรอดจะบุ๋มอดอาหารได้เป็นเดือน โอ้ย มาสั่งว่า พี่หมูก็ได้ เป็นกำลังใจให้คุณแม่สุมนนะคะ เกิดแก่เจ็บตายคุณแม่คะอุบัติเหตุ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะ เบื่อจริงๆเลย หมุนอีกอ่ะ หมุนอยู่ที่อู่ ไม่รู้กลับมาได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ากลับมาได้ส่งเสียงด้วย ส่งเสียงให้ผมหน่อยมาถึงตรงนี้ที่ไร มาถึงตรงนี้ที่ไรเนี่ยโอ้ยไอ้นี่ทุกทีเลย เปิดสิ เปิดสิ พิมพ์อะไรมาหน่อยพิมพ์ว่าผมยังอยู่ไหม ถ้าหมุนก็บอกว่าหมุน ถ้าอยู่ก็บอกว่าอยู่ ยังอยู่โอเคเมื่อกี้มันหล่นวุบ หายไปเลย ให้ดูบรรยากาศเนี่ย ดูหน้าบุ๋มหมูไม้ หน้ากลมปล็อกเลย ไม่รู้จะบ่นเรื่องอะไรบ่นเรื่องตัวเองนี่แหละ <laughs> พอเซียวพอเซียว เออต้องพิมพ์มาเยอะๆเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวร่วง ถ้าพิมพ์มาอย่างเงี้ยมีคนพิมพ์เข้ามาเนี่ยมันมันมีสัญญาณไงเออแต่ถ้าไม่พิมพ์มาเนี่ยมันหายสัญญาณหายเดี๋ยวก็ร่วงอีกเลยบัดนี้ อีหลี เดี๋ยวก็ร่วงไม่มีใครพิมพ์อะไรมาเนี่ยร่วงตุ๊บ พี่มูทำอะไรอยู่คะขับรถอยู่ใช่ไหม เมื่อวานนี้น้อง ไม่รู้เรื่องนะน้องรู้อยู่ว่าพี่ขับรถอ่ะเออแต่ไอ้สิบสามมันกวนไอ้สิบสามมันไอ้สิบสามอะไรมันเรียกพี่ เออ สิบสามมันไอ้สิบสามมันกวนพี่มู ไม่รู้เรื่องเนาะพี่มูเนาะ เออ คนบอกว่าขับมันก็ยังเรียกเนาะพี่มูเนาะ เออไม่รู้เรื่อง ฮะสัญญาณหายอีกแล้ว เฮ้ยมาสร้างว่ะ ผู้หญิงหน้ากลมคือน่ารักพี่มูก็คงละ อันนี้กำลังดูผมเฮ้ย มันน่ารักสำหรับพวกเราพี่แต่สำหรับคนอื่นคงไม่น่ารักเท่าไหร่หมุนใช่ไหมเนี่ย น้องหนีบสามนิสัยไม่ดีเนาะเออ น่า สิบสามนิสัยไม่ดี คนขับรถอยู่ก็เรียก <laughs> นินทามันสงสัยมันจามมันเนี่ย เมื่อวาน เมื่อวาน หมุนนิดหน่อยค่ะ มันเริ่มหมุนแล้วพี่ ภาพมันเริ่มไปแล้ว รู้แล้วเห็นไหม ภาพมันเริ่มแบบ เขาเรียกอะไรเริ่มแบบ เริ่มติดติดขัดขัดๆนะรู้อยู่รู้อยู่ อ่ะ ปล่อยมัน พี่แล้วแต่ค่อยไปไหนเนี่ย แม่แม่ยก แม่ยกค่อยพี่บีอ่ะ พี่บีพี่มู่แม่ยก นะ หายไปไหนก็ไม่รู้ น้องเสรีคลิปหน้าขอโชว์เพลงกัญชานะคะ